ครับ สวัสดีครับผมเอมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่นะครับกับน้องตัวต่อ
ใช่ค่ะตัวต่อรพัฒดาโคตรอาสานะคะ หมายเลข1ค่ะ
กินข้าวกับอะไรครับวันนี้ก่อนกิน
วันนี้กิน ข้าวกับกะเพราค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย แต่ก็ไปแบบเขาเรียกอะไรนะ ไปเอาออกมาแล้วอย่าพุงป่อง
อิ่มไหมอิ่มไหม
อิ่มค่ะ อิ่มค่ะ
แต่ต้องออกกำลังกายหน่อยเพราะไม่อ้วน
ใช่ค่ะ ได้เลย
แล้ว รอบการแสดงครั้งนี้น้องมีอะไรเตรียมมาสู้กับคู่แข่งไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันเป็น ความสามารถพิเศษของตัวต่อตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นก็คือภาษามือตัวต่ออยากเอาภาษามือเนี้ยมาอยู่ในมิสทิฟฟานี่ให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด
น้องมั่นใจว่าคว้าได้ไหม
แน่นอนค่ะคว้าได้ มีที่เดียวในประเทศไทยที่มีนางงามเอาผู้พิการทางด้านการได้ยินขึ้นมาโชว์ด้วย
แล้วถ้าน้องได้เข้ารอบชิงมิสทิปปีนี้น้องอยากจับมือใครกับใครมากที่สุด
อยากจับมือกับน้องต้นกล้าค่ะ
น้องต้นกล้าเป็นไงบ้างเพราะอะไร
น้องต้นกล้าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางลักษณะก็คือรูปร่างหน้าตาท่าทางเขาคือเขามีความสามารถนั่นก็คือการร้องเพลงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องต้นกล้าเป็นคนที่มีวินัยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบข้างได้อยู่ตลอดแล้วก็ปรับตัวเก่งมากค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับน้องแล้วถ้า
ขอบคุณค่ะ
FC อยากติดตามช่องทางรายการเชียร์น้องตัวต่อต้องช่องทางไหนบ้างโปรโมทหน่อย
ได้เลยค่ะ ก็สามารถติดตามตัวต่อได้ที่ Facebook นะคะรพัฒดาโคตรอาสา IG ก็จะเป็น mini lego_นน.k แล้วก็ช่อง TikTok ก็จะเป็นคุยกันภาษามือค่ะ
ขอให้น้องโชคดีนะครับไม่รบกวนแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆสู้ๆขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ